ไอ้หลังจัด มันเอาแล้ว สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำรถกันไอ้เจ๊แม่งทำกูพังใครทำพัง
ผมทำ
เจม
ผมขับเข้าตรงนั้น
เออใช่กูลืมไปไอ้หลังครับเข้าป่า
แม่งพังเลยตอนนี้แต่ว่าไอ้เจมส์กำลังไปซื้อสายมาเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรนะ
สายคันเร่ง
สายคันเร่งมาเปลี่ยนนะครับแต่ว่าตอนนี้เราจะทำสีไปก่อน
ใช่
คุณตีจัดเลย
ให้ผมเหรอ
เอาเลยเอาเลยเฮ้ยนี่สีเราเป็นสีแบบว่าแบบสว่างนะครับผมเราจะทำเป็น two-tone นะครับผม
ใช่แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราลองพื้นให้มัน
เฮ้ยหลังลองพื้นให้หลังลองพื้นไป
เอาหลังมาลองพื้นไปลองพื้นฝั่งนู้นอ่ะ
เอ้ยลองพื้นฝั่งนู้นฝั่งนี้ได้แล้ว
อ่ะ เดี๋ยวครึ่งนี้เดี๋ยวผมจะทำสีเขียวแล้วกัน
ได้ครับผมจัดไป
ครึ่งนี้ครึ่งนี้
ก่อนเราจะไปทำมันพังหรืออะไรอู้สีสวย
โอ้ยสีโคตรสวยอ่ะ
สีสวยจัด
ดูดิ
เขาหนามเต็ม
<laughs> เฮ้ยสีสวยสีสวยเฮ้ยเดี๋ยวคุณทาสีเขียวเดี๋ยวผมจะสีชมพูเอง
ได้เลย
นี่โคตรได้ทุกคน
โอ้โหท่อเขียวด้วย
นี่นะครับเราทำเป็น สีเขียวเราต้องทำสีก่อนที่เราจะขับขี่นะครับผมเพราะว่าเราขับเดิมๆมันไม่ได้มันไม่เฟี้ยวลงล้ออะไรเราอันนี้หมดเลย
ใช่เราพ่นหมดเลยล้อ
นี่นะครับผมโคตรจำไอ้ลังมึงลองพื้นฝั่งนู้นยังอ่ะ
ลองพื้นก่อนดีลัง
ตอนนั้นมันเข้มไปเดี๋ยวเราพ่นสีกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นยังไงแต่สวยแน่นอนเพราะว่าตอนนี้มันเย็นแล้วเว้ยมันอาจจะไม่สะท้อนแสงเท่าไหร่
ใช่
เพราะมันเป็นสีแบบสะท้อนแสงอะ
แต่สีของจริงโคตรสวยเลย
เออแต่สวยจริงแต่สวยจริงไปทุกคนเดี๋ยวพ่นสีแป๊บนึงนะ ไหน ไอ้หลังแม่งอัดเข้าไปในรูท่อ
ให้หลังเดี๋ยวพังไอ้
สีชมพูมาสีชมพูมา
เรียน
คนอื่นเขาพ่นเขาต้องแกะต้องไปเผาต้องเอาไปอะไร
ใช่
เราไม่ต้องครับ
แล้วเยิ้มเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ ว่าน้ำมันเบรกของเดิมมันไม่ค่อยเฟี้ยวอ่ะ
ไอ้ตีเฮีย เฮียจริงโคตรได้อ่ะผมพูดจริงโคตรสวยเฮ้ยตี
เออ ฮะ
ไอ้ล้างไอ้ไม่ทันละ จะให้ไอ้จานน่ะครึ่งนึงเป็นสีเขียวไง
อุ๊ยโอ้โห
ไอ้จัดบอมตัวเอง
เออ
เฮ้ยมันสวยจริงว่ะ
สวยสวยกว่าเดิมอีก
สีแม่งโคตรสวยเลยเฮีย ทุกคนดู เฮียสวยนะเนี่ย
มันเป็นเล่น
เฮ้ยสวยจริงสาระเลยไม่ได้กวนตีน
ได้โคตรสวย
ดูดิ ในกล้องอาจจะไม่สวยแต่ของจริงสวยนะเว้ย
ใช่
โคตรได้
เนี่ยเวลาเราพ่นสีเราต้องพ่นอย่างนี้เลย
แล้วพวกนี้มันขึ้น
ใช่มันไม่ขึ้น
<laughs>
หมดละ
อุ้ยสวยสวยสวย
โอ้โห เฮ้ยสีแม่งสว่างจัดอะเฮ้ยไอหลังทำได้อยู่
นะ
ปลายชมพู
เออนี่ ชื่อคนได้ ยัง <laughs> สนาม ไอ้หลังเยี่ยมากนี่นะครับผมฝากช่างด้วยนะครับผมสองคนนี้ จ้างได้อ่ะแต่ยังไม่เสร็จ งานไม่ดีไม่อยากให้มันถุงมือลูกค้า
ใช่ใช่ใช่ หลังงานเนียน เก็บละเอียดเก็บละเอียดเก็บภายในด้วย
เกือบหมด
มาแล้ว
มาละจะมาละ <laughs> มันหันควับมาเลยมันมาละไอตัวการอัศวิน ไง ไอหลังมึงแช่อะไรขนาดนั้น
ช่างสีช่างสี
ไอ้หลังพ่นสีปัญญาอ่อนมากมึง
<laughs>
ควาย
นี่ไง
ให้มันเฟดให้มันเฟดลง
แต่ว่าสวยดีเว้ยมันสนิม
เห็นไหมล่ะมีแต่คนบอกสวย ไหนมึงไปซื้ออะไรมา
แต่ก็เร่งครับ
ไอสัตว์นี่แหละทำพังใช่ไหมไอตีมึงไอเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยไอ้สี
เก็บล่า
ไอหลังแล้วมึงก็พูด
คาร์บอน
แล้วใครตัดบางคนมันอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่แหละ เฮ้ยพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเละ
พอหลังพอ
หมดแล้ว
สตาร์ทติดก็สตาร์ทติดเด้อ
ไอ้เจ๊ อย่าเอามันขึ้นมาสียังไม่แห้ง ไอ้เจ๊สียังไม่แห้ง
แม่งลงดินเลย
เอาให้จม
สียังไม่แห้งนะไม่ดี ไอ้หลังโต
เอาไอ้ลางไอ้ควาย แล้วจะเบรกยังไงอะมันไม่มีเบรกหลังนะเนี่ยไอ้โง่ไอ้โง่ลางเอามึงไม่ฟังเลยอ่ะ
หมดกัน
ปิดได้ปิดได้ปิดได้
ไม่ใช่มันแตกไปแล้วมั้ง
ปิดได้ยังไม่ได้
เบรกอยู่เบรกอยู่
ปิดไม่ได้ ไอ้น้องมันยังรู้มันยังปิดได้
อ้าวคันนี่มึงไปล้างเลยนะมันน้ำมันเบรกนะ
เอา มึนเมาสีอยู่ ไอ้เจ๊มึงใส่เลย มึงไม่ต้องเอาขึ้นไปแล้วนะกูไม่เอาขึ้นนะรถอย่างเงี้ย
มึงเอาวันนี้เลยเหรอ
กูจะจอดแม่งไว้นี่นะเดี๋ยวมึงฟังกูนะไอหมู่บ้านใหม่เนี่ย กูจะพุ่งแม่งเข้ากำแพงเนี่ยแหละไอ้จัด ให้แม่งมีปัญหาไม่ดีแล้วเฮ้ยมีสองเส้นอย่างนี้เลยเฟี้ยวๆด้วยดิ
ไอ้สองเส้นนะไม่ว่าหรอกจะมีอยู่ที่ว่ามันจะใส่ได้ไหม
อ้าวมึงพูดอย่างนั้น
ไอ้หลังถอดไอ้หลังไอ้ควายเอ้ย
ไอ้เจ๊มึงโดนมันพ่น
ดู แล้วมึงจะจับยังไงแล้วกูจะใส่ของไอ้ควายเอ้ยไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไอ้หลังมึงเป็นพ่อกูไง
ทุกคนครับใครมีรุ่นไหนให้ผมซื้อก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมมีโปรเจกต์ใหม่คือว่าจะซื้อมาใช่ไหมแล้วก็ขับให้มันแบบพังไปทีละคันทีละคันพอพังเสร็จปุ๊บผมก็จอด ปุ๊บแล้วก็ turn ไว้จะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเห็นไหมคนที่เขาเป็นในหนังคุกอะที่เขาแบบนั้น1 2 3 4 5แล้วก็คาดไว้ของผมก็จะ1
อะไรขีด
ถึง 9ปุ๊บแล้วก็คาดเป็น10แล้วก็เผา
ขอทีนึง
แล้วผมก็จะเผาทีนึงแล้วก็จะเอาเหล็กไปขายช่วยเหลือคนยากไร้
ใช่ ทำไมเราไม่เอา
พูดเหมือนดีเนอะไอ้เหี้ย
ทำไมเราไม่เอาเงินที่ซื้อไปเชื่อวะ
เออนั่นดีวะไอ้หลังคิดอะไรอยู่วะ แต่นั่นแหละครับนี่คือความสุขของพวกผมแล้วก็ความสุขของคนที่ดูนี่อยู่ไอ้หลังมันเคี้ยววะน้องฝากเคลียร์ทีวะ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวขึ้นมาแตะนิดแตะหน่อยทำเป็นล้ม เอามันขึ้น
เอามาไอ้สัตว์อย่าสำออยไอ้เหี้ย
เออ โดนนี้โดนหน่อยไม่ได้
ไอ้หลังดูมือดิ ดูมือก่อนเนี่ยมึงเขาพูดไหนดูดิ เนี่ยเขาพูดแล้วมึงไม่ฟังเนี่ย
เออ
มันเอาแล้ว
แล้วมันจะเบรกได้ที่ไหนล่ะทีเนี้ย มันไม่มีทั้งเบรกหน้าเบรกหลังเลยนะทีเนี้ย
ไปขับไปละ
เฮ้ยพังหมด ไอ้เจ้ามึงดูมือมันเนี่ย
มัน
ที่มันพ่นเองอะมันจับ
โสโครกนั่นแหละ
ผมเป็น แล้วประกาศออกมาอย่าง
โอ้ยหลังเอ้ยมึงแบบเอาอันที่มึงถอดอะ
ให้เราประกาศมาไปเอาอะไรมา
มึงจำได้ไหมสักอันหนึ่งอะ
สว่านไฟฟ้าด้วย
เหมือนอยู่ หมอสี ไปทุกคนเดี๋ยวทำให้มันขับได้ก่อนแป๊บนึงนะไอ้เหี้ยแม่งกวยจะพังอยู่แล้ว ผ่านมาแล้วชั่วโมงหนึ่งครับรถยังขับไม่ได้ครับโทษไอ้เหี้ยนี่นะครับ ไอ้สันดานเสียเนี่ยสีก็ทำเสร็จหมดแล้วชุดสีเราทำเสร็จหมดแล้วนะครับไอ้ดังขอคำนิยามเกี่ยวกับรถคันนี้หน่อย
อย่าทำอย่างนี้พี่เต๋
ยังไม่ได้ทำเหี้ยเลย
น่ะแล้วกูจะได้ไหมเนี่ยไอ้หลังพูดดีเกี่ยวกับรถคันนี้
ไม่มีหรอ
นี่ดูตีมา
อะไรนะ
คำนิยามเกี่ยวกับรถคันนี้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เจมส์ อ่ะเกี่ยวกับรถคันนี้
นะ ปัญญาอ่อนที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา
มันยังเป็นรถได้อยู่ใช่ไหม
ไอ้เอ้ย
เมื่อถ้าเกิดขับไปอ่ะแบบที่แบบชุมชนคุณพุ่งผ่านอ่ะ
แล้วเช็ค ABS
เออ
มันมาแล้ว ไอ้เหี้ยกับผ้าสามสีไอ้สัส
โอ้
ผ้าสามสีขับได้มึงทำอะไร
ปลดเบรกเบรกมันค้างเบรกมันล็อก
อันนี้คือวิธีการของช่าง
ใช่เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรสายมันล็อกไปแล้ว มันต้องปลดเนี่ยมาดูเบรกฝั่งเนี้ยมันมาค้างอยู่
นะ
เดี๋ยวกูจะกระทุ้งเข้าไปตรงเนี้ย
<laughs> อุ้ย
พี่ตี้พี่ตี้พี่ตี้ ออกนี่
ไอ้เจม
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
มันจะร่อนยา โอ้ยเอ้ย เอา โอ้ย
ดีดตีนกูแตกนะ
มันจบแล้ว ขับไม่ได้เลยโอ้ย อีเหี้ย แม่ง นี่ครับทุกคนตะวันจะตกดินอยู่แล้วไอ้สัตว์ยังทำไม่ได้เลยอะ ลอง
กระตุกยังไงหลังเบรกมันติดไอ้ควาย
ดูมันด่ากันมันด่ากันแรงมากมันมาแล้ว
ไม่ใช่ อีกฝั่งนึงล่ะแล้วน็อตอยู่ไหน ไม่รู้เฮียอะไรไปหามา ถอดจำคุยอะไร
หาไม่เจอฮะ
ก็หาให้ได้ดิ
เว้ยมันล่วงอยู่ตรงเนี้ยไอ้หลัง
เออ
ไอ้ตรงรถอะรถทรงเชงอะ
มีหนังหมา
กูท้อว่ะไอ้เหี้ย กูไม่เคยเห็นช่างใครทำอย่างนั้นเลยนะ
นี่แหละ ช่าง
ปลดแล้วเหรอ
เดี๋ยวแล้วเนี่ย
ขับไม่ได้ เหี้ยเซ็งว่ะ ดูนี่เนี่ยสภาพ กูยังไม่ได้ขับเลยคันนี้ แม่งพังไอ้สัตว์ เอาไงดีวะ ทุกคนเม้นต์มาหน่อยดิครับว่าซื้อคันไหนใหม่ดีกูอยากได้แบบทนๆนะอยากได้แบบทนๆกว่านี้ทุกคนเป็นแพ็กเซ็ตก็ได้นะ ให้คนดูแพ็กเซ็ตมาว่าแบบว่าบ้านผมขายครับพี่ มีเมด มีโซนิกคู่กันอะไรอย่างเงี้ยเม้นต์มาได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าอยากซื้อมากเลยครับ โอ้โอ้ ดูมันตัดดิเนี่ย เอา เรียบร้อยมึงคิดว่าขับได้ไหมเนี่ยเจมส์
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฮ้ย
แล้วแฮน
เฮ้ยเอาเรื่อง
เฮียอะไรเป็นอย่างนั้นอะไอ้ลังดันแฮนกลับมาดิ
ได้แล้วเข็นกระตุกเลย
เอาจัดดิ <laughs> จัดดิจัดดิ
คาเกียร์คาเกียร์
ในที่สุดก็ได้แล้ว ได้แล้วครับทุกคนตอนนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับ ล้อมันติด
มันคาเกียร์หลังมึงก็โอ้ย
นั่น นั่น
ก็พี่บอกไปเลยอ่ะผมก็ไม่รู้ตัว
มึงก็ควรรู้ได้นะ ของแค่นี้
คนเรา
เอาดิ ตาดิตาดิตาดิ
มันต้องเขียนกระตุกเพื่ออยากฟังเสียงมันแล้ว
จัดดิจัดดิ ได้แล้วได้แล้วทุกคน โอ้เหยียบแม่งพังหมดเอ้า นู่นหนังกระบะหลังท้ายกระบะท้ายกระบะ
เนี่ยสเตอร์
เติมลวดคืออะไร เหมือนตาลุยแตกอ่ะ ก็เสียงเขาเหมือนตาลุยแตกอ่ะ
หลังคิดว่าไง เกี่ยวกับรถคันนี้
น่าจะไม่ติด
ผมว่ามันน่าจะไม่ติดเลยทุกคน เฮ้ย
ไม่นานนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ติดหรอ
เฮ้ยติด เจมส์เจมส์เจมส์
มันไม่มีเบรก
ไอ้ลัง เดี๋ยว
มันไม่มีเบรก
เออมึงปล่อยเลยไง
เนี่ยแล้วก็ต้องมาเข็นใหม่อีกไอ้เหี้ย
เออสตาร์ทโคตรยากอ่ะ
เอ้ย ไอ้เหี้ย มึงก็ทำจนมันตายได้เนาะเฮ้ยมันทนไม้ทนมือดีอยู่นะเนี่ย
เออ
นี่ครับ มาแล้ว <laughs> ให้คะแนนเกี่ยวกับรถคันนี้หน่อยครับ
โหกูให้ศูนย์อะ ไอ้เหี้ยเหนื่อย
อะไร
กูเบรกสุดใจแล้ว
อย่าให้มันดับเด็ดขาด
เออ
ก็ได้ แต่กลิ่นเครื่องโคตรเหม็นเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรได้
กลิ่นเครื่องไม่เหม็นจัด เข้าท้าย
ไอ้ตีของอยากรถ10 ล้อ
ตายแล้ว
ให้คะแนนหน่อย
จัด
ไอ้ลังจัด
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ให้หลัง
ไอ้ตี
ทะลุออกมา
พอแล้วพอแล้ว พอ
อะไรทะลุออกมาเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้เดี๋ยวนะ เฮ้ยทำอะไรหลักฐานทำอะไรหลักฐานเร็วๆ
ไม่ใช่มันอะไรมันทะลุออกมาเมื่อกี้นี้ดังปุ๊กเลยอ่ะ
ช่างแม่ง ทำอะไรหลักฐานเร็วๆจิม
ทำลายมันยังไงสีมันก็ขนาดนี้
ไอ้เจ้าเอาเข้าเข้าป่าไม่เอาแล้วก็ไม่เอาแล้ว
ทำไมมันไม่ชอบมันยังแง่ดอก
ก็ขึ้นไปบ้านไง
ไม่เอาขึ้น
เอาไปนอนไว้ตรงโซฟา
เออโซฟาให้มันนอนหน่อยให้มันนอนพัก หลับได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็กลับมา
หลับตาพี่ที่รัก
ไป
ไปไปเอ้ากระตุกยอดมึง
โอ้ยมันก็ยังขับได้เนาะ ไอ้เจมานอนเลย
รอบนี้ไม่ได้จริงไปแล้ว
โอเคให้มันนอนให้มันนอน นี่นะครับผม เราไม่ได้ว่าเราไม่ให้เกียรติรถนะเราให้เกียรตินะครับเราขับเสร็จแล้วพามันนอน
ใครบอกไม่ให้เกียรตินะ
เออ
ไม่ต้องเสียครับตังค์พวกเรา
ดู มันพูด
โอ้ยหนักชิบหายรถต้นตีน
โอเค เดี๋ยวไปที่นอนซาตินอย่างดีให้
เปิดหมดแล้ว ข้างล่างโคตรน่ากลัวดูดิ
นอนเลยนอนเลย
โค้งอ่ะ
โอเค อ่ะบอกรถมาหน่อยในฐานะที่เราขับมันแล้ว
ขอบคุณมากครับ
คุณตีครับ
ใช่ขอบคุณครับ
คุณหลังครับ
เดี๋ยวพัง ยังไม่ได้ขับเลย
เดี๋ยวกูก็ช้อนมันขึ้นมาอีก
โอ้ตีกู
โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็มานั่นแหละครับผมสุดท้ายเราก็ทำเฮ้ยแต่ภารกิจเราสำเร็จนะ
ใช่
เราทำให้มันขับได้ทำให้มันขับติด นี่นะครับ สุดยอดนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าอยากให้ซื้อรถรุ่นอะไร หลังไม่สงสารมันเหรอ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่า อยากให้ซื้อรถรุ่นอะไรอีกนะครับผม เอามึงให้มันนอนสิ
ตื่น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 
ลูกไปเรียนลูกไปเลย
โคตรเอ๋อเลยเด็ก
ผมเอ๋ออยู่แล้ว